สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขหลายๆเด้อ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขหลายๆเด้อ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขหลายๆเด้อ กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างกันไปตลาด สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขหลายๆเด้อ เพราะว่าเตรียมนมเตรียมขนมให้น้องคิรินนั่นมื้อนี้เพิ่นก็สิไป เลาะข้างทางเด้อค่ะ บรรยากาศค่ะ เด้อค่ะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็ยายต้อยก็กำลังอั่นย่างไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร มีนมกับขนมค่ะ พอได้ไปกินอยู่อั่นศูนย์เด็กเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ไหลเมฆค่ะมื้อนี้ คือสิฝนคือสิบ่ตกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> ท้องฟ้าสดใสค่ะเพื่อนๆ อ้าว ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้า คือสิฝนคือสิบ่ตกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> ท้องฟ้าสดใสค่ะเพื่อนๆ อ้าว ก็เลยย่างไปคุยทักทายเพื่อนๆไปนำทางค่ะ พาเพิ่น ก็เลยย่างไปคุยทักทายเพื่อนๆไปนำทางค่ะ พาเพิ่นค่ะมื้อนี้ไหลเมฆค่ะมื้อนี้ มีนมกับขนมค่ะ พอได้ไปกินอยู่อั่นศูนย์เด็กเนาะค่ะ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร กำลังเดินไปตลาดค่ะ <laughs> ว่าเราไปซื้ออันขนมให้น้องคิรินค่ะ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาด มีนมกับขนมค่ะ พอได้ไปกินอยู่อั่นศูนย์เด็กเนาะค่ะ กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาด เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวอั่นข้างทางค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ เฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็ยายต้อยก็กำลังอั่นย่างไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาดค่ะ วันนี้ไร้เมฆค่ะ มื้อนี้ ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้า มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร ก็เลยย่างไปคุยทักทายเพื่อนๆไปนำทางค่ะ พาเพิ่นกำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาดเลาะข้างทางเด้อค่ะ บรรยากาศค่ะ เพราะว่าอั่นเตรียมนมเตรียมขนมให้น้องคิรินนั่น มื้อนี้เพิ่นก็สิไป มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร กำลังเดินไปตลาดค่ะ <laughs> ว่าเราไปซื้ออันขนมให้น้องคิรินค่ะ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เด็กๆจะโคกเรนเจอร์มีตังทำอะไร กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาด สูตรเด็กตามปกติค่ะ สิไปส่งน้องคิรินค่ะ ก็เลยต้องมีของกินเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีค่ะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็ยายต้อยก็กำลังอั่นย่างไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ เด้อค่ะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็ยายต้อยก็กำลังอั่นย่างไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ กำลังเดินไปตลาดค่ะ <laughs> ว่าเราไปซื้ออันขนมให้น้องคิรินค่ะ กำลังสิพาเพื่อนๆนั่นย่างนั่นไปตลาด สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขหลายๆเด้อ สูตรเด็กตามปกติค่ะ สิไปส่งน้องคิรินค่ะ ก็เลยต้องมีของกินเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มี ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้า เลาะข้างทางเด้อค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้า ก็เลยย่างไปคุยทักทายเพื่อนๆไปนำทางค่ะ พาเพิ่น สูตรเด็กตามปกติค่ะ สิไปส่งน้องคิรินค่ะ ก็เลยต้องมีของกินเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มี ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิว อั่น ข้างทางค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มื้อนี้ไร้เมฆค่ะ มื้อนี้ เด้อค่ะ เฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็ยายต้อยก็กำลัง อั่น ย่างไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไร้เมฆค่ะ มื้อนี้